การลาออกของนางสาวแพทองธาร จุดเปลี่ยนที่ทำให้เลือดไหลในพรรคเพื่อไทยหรือไม่ การประกาศลาออกของนางสาวแพทองธาร ชินวัตรจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ไม่ใช่เรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เป็นผลมาจากข้อกฎหมายที่ชัดเจนและอาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เลือดไหลในพรรคเพื่อไทยคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ประธานพรรคไทยสร้างไทยชี้ให้เห็นว่าการลาออกนี้เกิดจากคำวินิจฉัยของศาลที่ทำให้นางสาวแพทองธารขาดคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งไม่ใช่เรื่องที่พรรคสามารถเล่นกับกฎหมายได้แต่ที่น่าสนใจคือทำไมถึงต้องลาออกในขณะนี้ และใครจะได้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงนี้ และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนมักพลาดไปคุณหญิงสุดารัตน์อธิบายว่าคำวินิจฉัยของศาลที่ชี้ถึงการกระทำผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงไม่ใช่แค่ส่งผลต่อบุคคลแต่ยังส่งผลต่อองค์กรทั้งหมดที่บุคคลนั้นบริหารรวมถึงพรรคการเมือง หากนางสาวแพทองธารยังคงอยู่ในตำแหน่งพรรคเพื่อไทยอาจเผชิญกับปัญหาทางกฎหมายและความเสียหายทางการเมืองในวงกว้างการลงนามรับรองผู้สมัครสสของพรรคอาจเป็นโมฆะซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยในการเมืองไทย แต่ที่นี่คือจุดที่ทำให้เกิดความขัดแย้งคุณหญิงสุดารัตน์ยกขึ้นว่ายังไม่แน่ใจว่ามีการบีบให้ลาออกตามที่มีกระแสข่าวหรือไม่แต่เธอแนะนำให้สังเกตจากผู้ที่ได้ประโยชน์หลังการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหัวหน้าพรรคตัวอย่างเช่นนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ผู้อำนวยการเลือกตั้งซึ่งถูกพูดถึงว่าอาจมีส่วนผลักดันให้เกิดการลาออกนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและควรติดตามต่อไป คำถามที่น่าสนใจคือพรรคเพื่อไทยจะปรับตัวได้อย่างไรหากยังคงมีออเดอร์หรือตั๋วในการบริหารอยู่คุณหญิงสุดารัตน์วิจารณ์ว่ารูปแบบการบริหารภายในพรรคเพื่อไทยที่ใช้โมเดลแบบบริษัทจำกัดไม่เหมาะสมกับการเมืองการเมืองต้องอาศัยระบบและการมีส่วนร่วมหากยังคงบริหารแบบรวมศูนย์เช่นนี้พรรคจะค่อยๆกินตัวเองและเสื่อมศรัทธาจากคนในการถอยของนางสาวแพทองธารอาจเป็นเพียงการพักเกมเพื่อรักษาเสถียรภาพของพรรคไม่ใช่การถอยของตระกูลชินวัตรจากการเมืองโดยสิ้นเชิงแต่เป็นการประนีประนอมเพื่อหยุดเลือดไหลในพรรคซัก ต้องเป็นเรื่องที่น่าสนใจและควรติดตามต่อไป คุณคิดยังไงการลาออกของนางสาวแพทองธารเป็นเรื่องที่จำเป็นหรือเป็นเพียงการประนีประนอมเพื่อหยุดเลือดไหลในพรรคขอให้คุณแสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์เพื่อสร้างการสนทนาที่มีประโยชน์